เจ้า Pajero Sport Elite Edition โลโก้สีดำเงาครอบไฟหน้าสีดำเงาครอบตัว C สีดำเงา ชุดสเกิร์ตที่มีไฟ daylight มาให้ด้วย ซึ่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ จะเป็นของ Sport Rider M หล่อแบบพรีเมียมมากเลยใช่ไหม พาไปดูโปรโมชั่นกันต่อเลยค่ะ ตามมานะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแมลงปออีกแล้วนะคะ วันนี้ปอจะพาทุกคนนะคะ มาชมกับเจ้า Pajero Sport Elite Edition นะคะ ซึ่งแต่งแบบพรีเมียมมากมากมากเลยนะคะ อยากรู้ว่าพรีเมียมแบบไหนก็ตามปอมาดูเลยค่ะ นี่ก็เริ่มจากโลโก้ข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นโลโก้สีดำเงานะคะ แล้วก็กระจังหน้าสีดำเงานะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แต่งหล่อดูๆแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ปอแต่งเพิ่มก็จะมีในส่วนของครอบไฟหน้าสีดำเงานะคะ ครอบตัว C สีดำเงาเพื่อให้มันเข้าเซตกับกระจังหน้าดำเงาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ อันนี้จะเป็นไฟ daylight นะคะ แล้วก็เป็นชุดสเกิร์ตที่มีไฟ daylight มาให้ด้วยนะคะ เวลากดสตาร์ทรถนะคะ ก็จะติดตลอดเลยค่ะ เป็นส่องสว่างกลางวันเนี่ย ดูสวยแล้วก็ดูเด่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตามปอมาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนี่เป็นคิ้วล้อนะคะ สีดำเงานะคะ หล่อดุแบบลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อนะคะ ขอบ 18 นะคะเลนโซ่ซึ่งลูกค้าเลือกเข้ามาค่ะ เป็นลายแบบพรีเมียมนะคะ ดูเข้ากับรถแล้วก็ดูแบบว่าดูหล่อแบบพรีเมียมมากเลยนะคันนี้ นี่ค่ะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้หน่อยนะคะ จะเป็นตัวครอบกระจกมองข้างนะคะ สีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้ากับอะไร เข้ากับนี่ที่ปอ wrap ข้างบนนี้ wrap เสา AB ยาวมาถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ยังติดคิ้วกันสาดข้างให้ด้วยนะตัวนี้ แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเบ้ามือเปิดปีกนกสีดำเงา มาพร้อมกับตัวครอบมือจับนะคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นโครเมียมทั้งชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้เลยด้วยนะ แต่ว่าปอใส่ในส่วนของครอบไปให้อะค่ะ เป็นสีดำเงาเพื่อให้มันเข้าเซตกัน แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวกาบข้างนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของชุดสเกิร์ตรอบคัน ซึ่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ จะเป็นของ Sport Rider M แล้วก็เลือกเวอร์ชันได้ด้วยว่าอยากจะติดเป็นเวอร์ชั่นไหน แล้วก็แบบไหนนะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลย ถ้าสนใจก็เดี๋ยวปอส่งให้ดูอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังอ่ะปอก็ใส่มาแบบพรีเมียมสุดๆเหมือนกัน ตามมาเลยค่ะ แล้วก็มาในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นไง หล่อแบบพรีเมียมมากเลยใช่ไหม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านี่ปอใส่โลโก้ฝาท้ายนะคะ โลโก้ท้ายแบบมีไฟนะคะ ซึ่งมันจะติดเฉพาะเวลาเราเหยียบเบรกหรือใส่เกียร์ถอยเท่านั้นนะ ไม่ก็จะมันจะไม่ติดตลอดเวลา จะไม่รบกวนผู้เดินทางหรือขับรถตามมาด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ค่ะ เป็นครอบไฟท้ายนะคะ สีดำเงานะคะ แล้วก็มีกันรอยท้ายเป็นโลโก้ปาเจโร่แบบนี้นะคะ สีแดงนะคะ หล่อแล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ แล้วส่วนด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สเกิร์ตหลังนะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกมานะคะ อยากได้เป็นท่อกลมแบบคู่แบบนี้ ซึ่งดูพรีเมียมมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ชอบกันไหมถูกใจกันไหม ถ้ายังไงเดี๋ยวปอพาไปดูโปรโมชั่นกันต่อเลยค่ะ ตามมานะ แล้วก็มาถึงโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะสำหรับ Pajero Sport Elite Edition ที่แต่งแบบพรีเมียมมากๆคันนี้นะคะ แต่งหล่อแบบนี้เลยแถมทุกอย่างแบบนี้พรีเมียมแบบนี้ ดาวเริ่มต้นเพียง 99,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ก็ได้นะคะปอก็มีให้เลือก หรืออีกหนึ่งทางเลือกค่ะ โปร ประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปีไปเลยค่ะ จัดพิเศษแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อปอมาได้โดยตรงที่เบอร์หรือ ID Line ด้านล่างนี้นะคะ ปอยินดีจัดโปรโมชั่นพิเศษสุด และพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าทั่วประเทศกันไปเลย แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ ปอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอ แล้วก็ทีมงานของรุ่งเจริญเราทุกคนด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ